นั่นไง เดี๋ยวเราจะทำให้พวกเรากินนะนี่ทำอร่อยมากบอกเลย พี่แฮกการันตี
นี้ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งวันนะคะ ในส่วนของพระอาจารย์นะคะ ตาทำทำอะไรคะ ต้องต้องโค้งโค้งไงคะ โค้ง
ของซะสวยเลย
เราจะเล่นกัน
ครับครับ
แล้วก็ กะหล่ำปีผัดนะคะ ในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์ที่พี่ตาช่วยจัดเตรียมให้ตามดำริของพระอาจารย์นะคะ ที่พวกเราร่วมจาคะกันมานะคะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสค่ะ หมี่ชิ้นสดค่ะ แห้งชามน้ำชามตามสูตร อร่อยมากๆ อร่อยไหม
ไม่ได้ทานเลย
<laughs> ไม่ไหวกันนะไม่ไหวกัน โอเคค่ะ
รอครับ
ก็นะคะ อย่าลืมอะไรกันคะ
อย่าลืมกดไลค์ครับ
กด love ครับ
กดแชร์ครับ กด subscribe ครับ จะลืม
กดติดตามครับ
กดอะไรนะ
กดติดตามครับ
กดติดตามคืออย่างนี้เหรออ๋อเหรอ
ครับก็ติดตามเข้าไปในนี้ครับ
อ๋อค่ะ กดทุกอย่างที่เป็นกุศลนะคะ
สดๆเลยครับ
พุทธวจนะเรียวนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่ร่วมจาคะกันมานะคะ
อนุโมทนา
แล้วพบกันค่ะ